ทำไมทำอย่างกับฉันอย่างนี้
เออ
หนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม
คุณรังแกฉันข่มเหงจิตใจฉัน
คุณจะจองล้างจองขาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
คุณรังแกฉันข่มเหงจิตใจฉัน จะจองร้านจองผันจะไปทางไหนนะ
อันนี้เราก็ไม่ได้เอานิสัยจริงของปั๊มมาเล่นนะคะ
คุณรังแกฉัน
ขอขอปั๊มเล่น
ไม่
ขอปั๊มเล่นคือหนูแค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยอาจจะไม่รู้สึกจริงเดี๋ยวให้จูบจริงก่อน ออกมาเนี่ยจะได้จะได้ว่าได้จริงๆ inner จริงๆโอเคไหมคะ
ทำไมทำอย่างกับฉันอย่างนี้
เออ
หนึ่งสองสาม เอาใหม่หนึ่งสองสาม
คุณรังแกฉันข่มเหงจิตใจฉัน
คุณจะจองล้างจองขาเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม
คุณรังแกฉันข่มเหงจิตใจฉัน จะจองร้านจองผันจะไปทางไหนนะ
อันนี้เราก็ไม่ได้เอานิสัยจริงของปั๊มมาเล่นนะคะ
คุณรังแกฉัน
ขอขอปั๊มเล่นขอปั๊มเล่นคือหนูแค่รู้สึกว่าแบบเอ้ยอาจจะไม่รู้สึกจริงเดี๋ยวให้จูบจริงก่อน
ไม่
ออกมาเนี่ยจะได้จะได้ว่าได้จริงๆ inner จริงๆโอเคไหมคะ อ่า โอเคพี่เตรียมมาให้แล้วลูกมา พี่อ้วนมาพี่อ้วนมาเลยค่ะพี่อ้วนมาพี่อ้วน พี่อ้วนตบจูบพี่อ้วนมาที่มาตบจูบพี่อ้วนจะขาดจะขาดจุดนี้ไปไม่ได้ตอนแรกเราต้องจูบก่อนอ่า วิธีการจูบค่ะสอนไปเลยเทคนิคคือ อะไร
อีบ้า
ไม่มีคำจำกัดความนะ
ปาก
วิธีการค่ะเวลาเวลาปั๊มไปจูบพี่อ้วนนะให้เอามือประคองที่หน้าพี่อ้วนโทษนะคะ แต่อันเนี้ยมันจะเป็นแก้มไง เพราะนั้นเราต้อง
แต่เราจะจูบปาก
เอามือมาปิดไว้อย่างนี้
ปิดไว้ที่ปากพี่อ้วน
ปิดไว้ที่ปากพี่อ้วนอย่างนี้ไม่มีอะไรพอปิดแล้วเสร็จ
จูบนิ้วตัวเองเออ
แต่พี่อ้วนห้าม
เพื่อนอย่าหลบเพื่อนอย่าหลบเพื่อนอย่าหลบ
ห้ามห้ามหลบห้ามหลบสู้ไว้ค่ะสู้ไว้
พอเขาจูบเสร็จพี่ว่าเราค่อยพูดว่าคุณรังแกฉัน
สู้ไว้ คุณเห็นจิตใจฉันคุณจะจองล้างจองหลานจะไปถึงไหน
เออ
ไม่ผมว่าผมต้องพูดแล้วแหละ
อะไรนี่แต่ได้พิเศษเลย
โอเคนะ อ่าพี่ว่า
พี่อ้วนเอาก็ อ่ะอย่างนี้ดูนะคะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ พี่อ้วนครับ
พี่อ้วนกลัวนะฮะ
พี่อ้วนครับ
ลักษณะเหมือนหมีควายบุกเข้าใส่
พี่อ้วนจ๋ามาค่ะไม่คือเพื่อนล็อกพี่อ้วนเพราะเดี๋ยวพี่อ้วนจะหนี
เออ
จับไว้งี้ค่ะ
จับปากไว้
พี่อ้วนคะ
อ่า
แค่นี้ แล้วพี่อ้วนผลักออกผลักออก
ผลักออกผลักออกพูด
อ่าแล้วพูดค่ะ
พูดว่า
อ๋อ เอาแค่นี้เลย
อ่า
คุณรังแกฉันคุณข่มเหงฉัน
อ่า
โอเคนะ โอเคมายืน blocking กลางลูก blocking กลาง
อ่ามามา
อ่ะเตรียมตัวนะคะ
ต้องพร้อม ห้าสี่
พี่ พี่อ้วนยังไม่รู้เรื่องก็แบบยืนชิวๆอยู่อ๋ออยู่ริมชายหาดสวยๆ พร้อมนะคะ
ห้า
หนึ่ง
สี่สาม action โอเค ตบมือ
เอาเลยอ่ะ
อีกสามท่านอีกสามท่าน
มาค่ะ
มามามา
ทุกทุกคนตอนนี้คือจะหลบไปอีกห้องแล้วนะคะ จะหลบไปอีกห้องกันแล้วไปไหนคะ
เสาสิงไม่